ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ แอดมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบกันก่อนนะคะ คือสองเรื่องนี้ตันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะดูต่อต้องรอก่อนนะคะ ถ้ามีตอนต่อไปแอดจะรีบเอามาแปลให้ฟังนะ งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย
จะว่าไปฟังไปฟังมาทำไมมันดูดัดจริตจังวะ เอ่อ อรุณสวัสดิ์คุณเนเนโกะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อยากได้กาแฟหน่อยไหม
ไม่ค่ะ
แล้วชาแดงล่ะ
บอกไปแล้วไงคะว่าไม่
เธออารมณ์เสียให้ผม เพราะเรื่องเมื่อวาน หรือผมจะต้องกอดเธอ เธอดูน่ารักมากขึ้นเมื่อเธออารมณ์เสีย ผมจะกอดเธอและบอกว่าผมขอโทษ ผมของเธอตั้งขึ้นจริงๆ แก้มตุ่ยๆนั่น ผมอยากสัมผัสเธอจัง
คุณพี่ชายกำลังทำอะไรกับรีโมทน่ะ
ผมกำลังพยายามควบคุมตัวเองอยู่ ดูเหมือนเธอจะขีดเส้นแบ่งไว้ ผมไม่ได้หยุดทันทีแม้ว่าเธอจะบอกให้ผมหยุดก็ตาม ผมต้องไตร่ตรองการกระทำของผมเมื่อวาน มีอารมณ์เกินไปแล้ว ร่างกายของคุณเนเนโกะมีอารมณ์จริงๆ เดี๋ยวก่อน ฉันควรจะเลิกคิดได้แล้ว เธอได้รับมอบหมายภารกิจให้คอยดูผม ในขณะที่หลอกล่อผมให้ข้อมูลสำคัญแก่เธอ ผมต้องใจเย็นๆ และคิดถึงงานของผมในวันนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ในโลกของอามาอิ หัวใจของผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแม้ว่าเธอจะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ตาม คุณเนเนโกะ ผมมีความสุขแม้เธอเพียงหายใจก็ตาม เธอจะมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพที่แข็งแรงด้วยสามสิ่งนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สอง พักผ่อนให้เพียงพอ สาม ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ผมควรได้รับการรับรองเป็นนักโภชนาการไหมนะ คุณเนเนโกะ ภรรยาแสนสวยของผม เธอแก้มป่อง มันอาจจะเป็น ไม่ใช่แค่เธอไม่พอใจ แต่เธอเริ่มเกลียดผมด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ตกใจ
ผมไม่ควรทำอย่างนั้น มันเป็นความผิดของผมเอง
ฉันคิดว่าฉันควรออกไปได้แล้ว
เธอไม่ต้องการข้าวเช้าก่อนเหรอคุณเนเนโกะ
ฉันจะหาอะไรกินข้างนอก
คุณจะรายงานเกี่ยวกับภารกิจในวันนี้งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันที่มีเมฆมาก อย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะ อ่า เธอไปแล้ว
ดูแล้วฝนน่าจะตก ฉันรีบออกมาเลยลืมเอาร่มมาด้วย เดาว่าคงต้องไปซื้อที่ร้านค้าที่ใกล้ที่สุด เอ๊ะ อะ อะไรน่ะ
ในที่สุดผมก็หาเธอเจอ
ไม่มีทาง คุณพี่ชายมาที่นี่เพื่อหยุดไม่ให้ฉันบอกข้อมูลงั้นเหรอ?